เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
พี่เติร์ดเขาเป็นคนขี้กลัว ฉันกลัวว่าถ้าฉันบอกความจริงกับเขาแล้วเขาจะรับไม่ได้ ไปรักพี่เติร์ดนะ ไปรักพี่เติร์ดนะ
ไปพี่กลับมาแล้วนะ ไป ไปเป็นไรเนี่ย ฮัลโหลครับ นี่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ
โอ๊ยพี่เติร์ดทับมือไปแล้ว โดนแกล้งแล้วแต่
นี่เล่นบ้าอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไปอาบน้ำได้แล้ว ไปเป็นไรเนี่ย ตื่นสิ ไป
ไปหิวแล้วอ่ะพี่เติร์ดไปทำอะไรให้ไปกินหน่อยสิ
เออ เดี๋ยวพี่ไปทำอะไรให้กิน ไป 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 ฟื้นสิ ไป ไป
ไม่แกล้งแล้วไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวสาย
เล่นบ้าอะไรเนี่ย อย่าแกล้งพี่ได้ไหม ไม่กลัวเหม็นก็ทนไปเถอะ
พี่เติร์ดเหม็นมาก
ถ้ายังไม่ตื่น พี่จะกินให้หมดแล้วนะ
ไม่ได้นะพี่เติร์ด ของไป
โห พี่เล็กคิดใหม่ทำไมมาแล้ว ดูสิ
ไหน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 
ไป ไป พี่พาไปกินของอร่อย
ฉันก็กลับไป เธอบอกขาดฉันไม่ไหวแล้ว
ไม่ตื่นใช่ไหม งั้นพี่ไปกินคนเดียวแล้วนะ
บอกให้ฉันนั้นไว้ใจแล้วคนข้างเธอ
ไปจะทำงานสายแล้วนะ
โง่ก็คือตัวฉัน ที่ไม่เชื่อในคำปลอมๆจากปากของเธอ เธอบอกให้ฉันนั้นกลับไป ฉันก็กลับไป เธอบอกแค่ฉันไม่ไหวแล้วตอนสุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้น เธอบอกให้ฉันนั้นไว้ใจแล้วคนข้างเธอนั้นไกลกัน
ไป
คนที่โง่ก็คือตัวฉัน
ถ้าไปยังไม่ตื่น
ที่มันเชื่อในคำปลอมๆจากปากของเธอ
พี่จะโตดใส่แล้วนะ ถ้าไปยังไม่ตื่นอีก พี่จะกินขนมปังที่ไปชอบกินให้หมดเลยนะ ไป ตื่นสิ ตื่น
ไปรับพี่เติร์ดนะ ไปรับพี่เติร์ดนะ พี่เติร์ดคะ นี่ไปเขาฝากมาให้ค่ะ
ทุกๆคำพูดเธอก็คิดว่าเธอรักเธอบอกให้ฉันนั้นกลับไป
พี่เติร์ดเขาเป็นคนขี้กลัว ฉันกลัวว่าถ้าฉันบอกความจริงกับเขาแล้วเขาจะรับไม่ได้ ฉันเลยคิดวิธีแกล้งตายขึ้นมา เผื่อวันหนึ่ง เขาจะได้ชินกับสถานการณ์แบบนี้
นั้นใครกัน คนที่โง่ก็คือตัวฉัน ที่ไม่เชื่อในคำปลอมๆจากปากของเธอ
หลานสาวปาย เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
จะรักคนเดียวเท่านั้น จะรักฉันจนหมดหัวใจ
หมอครับ ช่วยแฟนผมด้วยนะครับหมอ ช่วยแฟนผมด้วยนะครับหมอ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทางเราช่วยสุดความสามารถแล้ว
หมอครับ ช่วยแฟนผมด้วยนะครับหมอ
ทำผิดพลาดไป
หมอครับ
ฉันขอแค่เขา
อ้อนวอนให้ฉันนั้นกลับไปแพ้
เสียใจให้น้อยที่สุด
สุดท้ายฉัน
นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ฉันขอ
เชื่อทุกๆคำพูดเธอก็คิดว่าเธอรักเธอบอกให้ฉันนั้นกลับไปฉันก็กลับไป เธอบอกแค่ฉันไม่ไหวแล้วตอนสุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้นเธอบอกให้ฉันนั้นไว้ใจแล้วคนแค่เธอนั้นใครกัน คนที่โง่ก็คือตัวฉัน ที่ไม่เชื่อในคำปลอมๆจากปากของเธอ เหลือที่ใจอ่อนแอเหลือเกินมันโง่ที่ใจคิดว่าเธอรัก
ไม่กลัวเหม็นก็ทนไปเถอะ
พี่เติร์ดเหม็นมาก
เธอบอกให้ฉันนั้นกลับไปฉันก็กลับไป เธอบอกแค่ฉันไม่ไหวแล้วตอนสุดท้าย
ถ้ายังไม่ตื่น พี่จะกินให้หมดแล้วนะ
ไม่ได้นะพี่เติร์ด ของไป
บอกให้ฉันนั้นไว้ใจแล้วคนแค่เธอนั้นใครกัน คนที่โง่ก็คื คือตัวฉัน ที่ไม่เชื่อในคำเธอปลอมจากปากของเธอ ฉันก็กลับไป เธอบอกแค่ฉันไม่ไหวแล้วตอนสุดท้ายไม่ใช่อย่างนั้น เธอบอกให้ฉันนั้นไว้ใจแล้วคนข้างเธอนั้นใครกัน คนที่โง่ก็คือตัวฉัน ที่ไม่เชื่อในคำปลอมๆจากปากของเธอ มันโง่ให้เธอหลอกกัน เบื่อนักที่ใจฉันมันฉลาดไม่พอ